สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็เป็นวันวันอภิเษกพระมหาวิหารนักบุญเปโตรและเปาโล วันครบรอบการภิเษกพระวิหารของนักบุญเปโตรในวาติกันและพระวิหารนักบุญเปาโลบนถนนออสเตียนได้จัดขึ้นต้นศตวรรษที่ สิบสอง พระสันตะปาปาซิลเวสเตอร์และซิริอุสได้สร้างพระวิหารทั้งสองให้เสร็จสมบูรณ์ในศตวรรษที่สี่การระลึกถึงวันอภิเษกพระวิหารทั้งสองได้แพร่หลายไปในจารีตละตินเช่นเดียวกับการเฉลิมฉลองการเป็นมารดาของพระเจ้า ของพระนางมารีในวันคล้ายวันอภิเษกมหาวิหารแห่งแม่พระเมื่อวันที่ห้าสิงหา ดังนั้นวันนี้เราจึงเทิดเกียรติ เจ้าชายทั้งสองของพระคริสตเจ้านะครับก็วันนี้ก็มี บทอ่านที่เราจะมาดูกันนะครับเป็นบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญพระสันตะปาปาเลโอผู้ยิ่งใหญ่นะครับก็ในหัวข้อบอกเปโตรและเปาโลทายาทแห่งเมล็ดพันธุ์ของพระคริสตเจ้าของพระผู้เป็นเจ้าความตายของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์มีค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีความทารุณโหดร้ายใดในรูปแบบใดที่สามารถทำลายล้างศาสนาที่รับการสถาปนาโดยธรรมล้ำลึกแห่งไม้กางเขนของพระคริสตเจ้าได้ การเบียดเบียนไม่ได้ทำให้พระศาสนจักรมีจำนวนลดน้อยลงตรงกันข้ามกับทำให้เจริญเติบโตขึ้น ทุ่งนาของพระเป็นเจ้ากำลังได้รับการตกแต่งด้วยการเก็บเกี่ยวผลอย่างอุดมบริบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เมล็ดซึ่งถูกหว่านลงทีละเมล็ด ได้ให้ผลตอบแทนมากมายหลายเท่าจากทุ่งนานี้หน่อที่มีชื่อเสียง สองหน่อจากเมล็ดพันธุ์ของพระเป็นเจ้าอย่างใหญ่หลวงเห็นได้จากการเป็นพยานยืนยันของบรรดามรณสักขีหลายพันคน เพื่อจะได้รับชัยชนะอย่างบรรดาพระสาวกมรณสักขีเหล่านี้ได้ตกแต่งนครของเราให้งดงามทั่วไปด้วยประชากรที่สวมเสื้อผ้าสีม่วงและสะท้อนแสงรุ่งโรจน์และพวกเขาก็สวมมงกุฎที่ประดับประดาด้วยความรุ่งโรจน์ของเพชรพลอยอันล้ำค่ามากมายในให้แก่นครนี้การระลึกถึงนักบุญเป็นการถูกต้องที่เราจะชื่นชมยินดีในหมู่ชาวสวรรค์ที่ได้รับการตกแต่งโดยพระเป็นเจ้าเพื่อเป็นแบบอย่างแห่งความอดทนและเป็นเรื่องค้ำจุนความเชื่อของเราแต่เราต้องชื่นชมยินดีมากกว่าอีกในความมีชื่อเสียงเด่นของบรรพชนทั้งสอง ซึ่งบรรดาพระสถานของพระเป็นเจ้าได้ทรงเชิดชูท่านทั้งสองให้สูงส่งจนถึงจุดยอด ในท่ามกลางบรรดาสมาชิกของพระศาสนจักร การและสถาปนาไว้ให้เป็นดังดวงตาสองดวงที่นำความสว่างมาสู่ร่างกายที่มีพระคริสต์เจ้าทรงเป็นศีรษะ ในเรื่องบุญกุศลและคุณธรรมของท่านทั้งสองไม่มีถ้อยคำใดจะบรรยายได้เราจึงไม่ควรที่จะคิดถึงความแตกต่างหรือลักษณะพิเศษระหว่างของท่านทั้งสองนี้กระแสเรียกของท่านทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกันการงานของท่านทั้งสองก็คล้ายคลึงกันและท่านทั้งสองได้รับความตายร่วมกัน ประสบการณ์ของเราได้แสดงให้เห็นดังผู้ที่สืบตำแหน่งก่อน เรา ได้ให้ข้อพิสูจน์แล้วว่าเราอาจจะเชื่อและหวังว่าในงานทั้งหมดนั้นในชีวิตปัจจุบันโดยอาศัยพระเมตตาของพระเป็นเจ้าเราจะได้รับความช่วยเหลือจากคำภาวนาของ องค์อุปถัมภ์พิเศษของเรา เราต้องถ่อมตัวเพราะบาปของเราฉันใดเราก็จะถูกยกขึ้นอาศัยบุญกุศลของอัครสาวกทั้งสองฉันนั้นครับพี่น้องปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราพูดถึงนักบุญเปโตรและเปาโลเนี่ยก็จะเป็นการพูด คู่เคียงคู่กันไปนะครับเปโตรก็เป็นหัวหน้าพระศาสนจักรเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกมาตั้งแต่แรกให้เป็นหัวหน้านะครับเป็น ชาวประมงแต่ว่าพระองค์ก็ประทานพระพรต่างๆให้พระเยซูเจ้าก็ให้ท่านนั้นมี ความเชื่อที่มั่นคงและก็เจริญชีวิตพระพร อันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ท่านสามารถที่จะมีชีวิตและเป็นแบบอย่าง กับพวกเราทุกๆคนได้นะครับส่วนนักบุญเปาโลนั้นแน่นอนเราก็รู้ประวัติของท่านอย่างดีก็เจริญขึ้นแล้วก็ ภายหลังก็กลับใจเป็นทหาร รับจ้างของชาวโรมันได้ซ้ำไปแต่ว่าภายหลังกลับใจแล้วท่านก็ได้ทำหน้าที่เป็นศิษย์เอกของพระเยซูเจ้า ดังนั้นเองเวลาที่เราพูดถึงนักบุญเปโตรและเปาโลเนี่ยเราจึงหมายถึง บรรพบุรุษผู้ที่เป็น รากผู้ที่เป็นการก่อตั้งพระศาสนจักรขึ้นมาบนโลกนี้โดยมีท่านทั้งสองนั้นเป็นผู้นำดังนั้นเองพี่น้องใน คนไหนที่เคยไปที่วาติกันที่มหาวิหารนักบุญ เปโตรเนี่ยเราจะเห็นข้างหน้าลานมหาวิหารนั้นก็เขาได้ทำรูปปั้น ของท่านทั้งสองนั้นไว้คนละข้างเลยนะนักบุญเปโตรและเปาโลก็ถือว่าเป็นนักบุญผู้ที่เป็นหลักเป็นรากฐานที่สำคัญของพระศาสนจักรในสมัยนั้นสมัยแรกเริ่มของพระศาสนจักรท่านทั้งสองก็อยู่ในสมัยเดียวกันนะแต่ว่าได้ทำหน้าที่ของตนนั้นพระเป็นเจ้าก็ประทานพระพรให้ทั้งสองนั้นเข้มแข็งมั่นคงและก็พานำพาพระศาสนจักรเจริญก้าวหน้าแล้วก็ทำให้มีผู้คนที่ติดตามท่านเป็นมรณสักขีมากมายในสมัยโบราณในสมัยของท่านนั้นพระศาสนจักรถูกเบียดเบียนคริสตชนถูกไล่ล่าฆ่าฟันแต่ว่าดูเหมือนว่ายิ่ง ถูกเบียดเบียนเท่าไหร่ก็ยิ่งมีผู้ที่เชื่อในพระเป็นเจ้าเชื่อในพระเยซูเจ้ายิ่งที่ยิ่งมากขึ้นนะครับจะนำมาซึ่งความแปลกใจให้กับบรรดาผู้ที่เบียดเบียนศาสนาในสมัยนั้นเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราได้วอนขอและก็มีความเชื่อความวางใจในนักบุญเปโตรและเปาโลที่จะให้ท่านทั้งสองนั้นได้เป็นผู้นำของเราในจิตวิญญาณที่เราจะสามารถก้าวต่อไปในทุกๆวันขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงเมตตาประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน